ยกโค้ชเชเป็นพ่อคนที่สองแม้พูดคนละภาษา บ้านเกิดน้องเทนนิส พาณิภัค เปิดตัวหวานใจดีกรีพระเอก ประดับยศบนบ่าหลังคว้าเหรียญทองเป็นของคนไทย เป็นความรักข้ามชาติที่มาในรูปแบบของครูและลูกศิษย์ที่รักกันเหมือนคนในครอบครัว พอได้เติบโตและสนับสนุนทุกความสำเร็จของกันและกันเสมอ สำหรับเทนนิส พาณิภัค ฮีโร่โอลิมปิก สองพันยี่สิบ และโค้ชเช ที่เธอถูกยกให้เป็นฮีโร่สาวชาวไทยที่สร้างชื่อเสียงและคว้าเหรียญทองจากการแข่งขันโอลิมปิก จนทำให้คนไทยทั้งประเทศยิ้มได้กันทั่วหน้า พร้อมเผยที่มาถึงเส้นทางการเป็นทีมชาติ จากเด็กขี้แพ้สู่นักเทควันโดระดับโลก เหรียญทองนี้คือเป้าหมายชีวิตของโค้ชเชเลย รอมานานถึง สิบเก้า ปีด้วยกัน ที่ผ่านมาก็ซ้อมหนักมากครับ ผมขอบคุณเทนนิสเขาก็อดทนพยายามสู้ต่อ ผมดีใจสุดๆในชีวิตผม โค้ชเชกล่าว ได้ข้อมูลมาว่าน้องเทนนิสเหมือนโดนพ่อบังคับให้เรียน แต่เราไม่ได้อยากเรียนเทควันโดเลย ใช่ค่ะ ตอนแรกก็กลัวมากๆเลย ไปดูพี่แข่งแต่ละครั้งคือมันรุนแรง พี่ชายแขนหักกลับมาก็กลัวมากๆ บอกพ่อว่าหนูขอไปเล่นๆตามพี่ชายไปเที่ยวได้ไหม แต่ว่าไม่แข่งเด็ดขาด จนกระทั่งมีแมตช์แข่งที่ภูเก็ต หนูชอบทะเลมากๆ หนูบอกพ่อว่าหนูอยากไปเที่ยวภูเก็ตจังเลย พ่อบอกไม่ได้ ต้องลงแข่งถึงพาไป เราก็ลง แต่เป็นอะไรที่ฝังใจโดนดูถูก ทำไมเธอเล่นอ่อนจัง ครั้งนั้นทำให้หนูอยากกลับมาซ้อมแล้วกลับไปชนะเขา ที่ผ่านมาแพ้เยอะมาก แต่ทำไมใจยังสู้ สำหรับหนู หนูไม่ได้กดดันตัวเองว่าหนูจะต้องเป็นแชมป์หรือเหรียญทองเป้าหมายของหนูไม่ได้ไกลขนาดนี้ คือหนูไม่คิดว่าตัวเองจะมาถึงวันนี้ ติดทีมชาติ ได้เหรียญทองโอลิมปิกมันไกลมากๆ สิ่งที่หนูทำแต่ละวัน คือหนูทำให้ดีที่สุดในแบบของหนู หนูไม่ได้กดดันตัวเองว่าฉันจะต้องเป็นแชมป์นะ เพราะฉะนั้นหนูทำให้ดีที่สุดแล้วมีความสุขกับสิ่งที่หนูทำแต่ละวัน จนตอนนี้เธอเองก็ได้พิสูจน์แล้วว่าเด็กขี้แพ้ในวันนั้นสามารถมายืนในจุดที่ทำให้คนไทยทั้งประเทศภูมิใจได้ โดยมีแรงสนับสนุนจากพ่อคนที่สองที่คอยดูแลและผลักดันให้เธอได้ก้าวมาเป็นน้องเทนนิส ฮีโร่สาวขวัญใจชาวไทยอย่างทุกวันนี้ อีกทั้งยังได้ประดับยศบนบ่าเป็นผู้หมวดเทนนิสอีกด้วย และเรื่องที่หลายคนอยากรู้เห็นจะเป็นเรื่องของหัวใจสาวเทนนิส ที่ตอนนี้ดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะมีหนุ่มๆมาจับจองแล้ว อีกทั้งล่าสุดยังมีคนตาดีเห็นว่าเจ้าตัวได้โพสต์ภาพคู่กับพระเอกหนุ่มรูปหล่อที่เธอเองเคยเอ่ยปากชมว่าคือสเปคเลย นั่นคือหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์นั่นเอง แต่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะเป็นเพียงแฟนคลับที่ปลื้มกันเท่านั้น อย่างไรก็ตามติดตามกันต่อค่ะ ว่าหวานใจตัวจริงของสาวเทนนิสนั้นจะเป็นใคร